ดวงที่แบบว่ามีเกณฑ์รวย
ปลูกเองปะ
สวัสดีจ้า วันนี้จะมารีวิว
โอ้ยถ้าปลูกเองได้ก็ดีจริง
สับปะรด บ้านไร่ม่วงอะค่ะ
ใช่จังหวัดเลย
บ้านไร่ม่วงจังหวัดเลยนะคะ อยากเห็นผลจริงไหมคะ เป็นสับปะรดตาดำใช่ไหมคะ
มีตาดำตาเหลือง
นอนน้อยนะฮะนอนน้อย
ตาดำนอนน้อย่
นี น้องทีน่าถือเป็นลูกเลย
อ่า
งก
อันนี้มีตาเหลืองด้วยลูกแต่มันเล็ก
อ่ะลอง
ตาเหลืองนะคะ ตาเหลือง
ลองกินดูสิ
ต้องนอนเยอะๆเพราะแสดงว่ากินเค็มอันนี้ตาเหลืองค่ะ
อันนี้ตาเหลืองลูกเอานั้นมาวางก่อนลูก
นี่ตาเหลือง อันนี้ตาดำนอนน้อย ตาเหลืองเป็นไตนะคะ
อ่ะลองชิมดูดิรสชาติจะเป็นไงมั้ง
อ่ะ ชิมก้นด้วยนะน่าจะเปรี้ยวอยู่ <laughs> ต้องชิม
อร่อยด้วยเนาะ
เว้ย
หัวลูก
ดี ใครอยาก
สนใจ
ใครสนใจนะคะ ลืม
ไปซื้อเอง
ใครสนใจไปซื้อเองขับรถไปเลย
มึงเลย
ขับรถไปเลยที่จังหวัดเลย
เอารถไปเลย ใช่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเลย
ใช่